World Record ว่ากิจกรรมต้อนรับและเลี้ยงอาหารช้าง เป็นการเลี้ยงบุฟเฟ่อาหารช้างที่ยิ่งใหญ่และยาวที่สุดในโลก สำหรับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ จังหวัดสุรินทร์ยังคงความยิ่งใหญ่ไม่แพ้ปีใดที่ผ่านมา ซึ่งทุกท่านได้ประจักษ์ด้วยสายตาของทุกท่านแล้ว จากกิจกรรมที่เราตั้งใจรังสรรค์เพื่อต้อนรับการมาเยือนเมืองสุรินทร์ถิ่นเมืองช้าง ผมเชื่อว่าทุกท่านที่มาเที่ยวชมงานในวันนี้ จะได้รับความสนุกสนาน เพลิดเพลิน ตื่นตาตื่นใจ และเกิดความประทับใจ ในบรรยากาศแห่งความผูกพันและความเอื้ออาทร ระหว่างคนกับช้างที่ยิ่งใหญ่แห่งเดียวในโลก และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าชาวสุรินทร์จะได้มีโอกาสต้อนรับทุกท่านอีกครั้งในโอกาสต่อไป บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ผมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศงานต้อนรับและเลี้ยงอาหารช้างประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ บัดนี้ขอบคุณครับ
ค่ะขอกราบขอบพระคุณท่านสุวพงศ์กิติพัฒน์พิบูลผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เป็นอย่างสูงยิ่งนะคะ ที่ท่านได้ให้เกียรติมาเป็นประธาน แล้วก็กล่าวต้อนรับนะคะ ทั้งช้างแล้วก็ทั้งเหล่านักท่องเที่ยวที่ได้เดินทางมาร่วมในงานมหัศจรรย์งานต้อนรับและเลี้ยงอาหารช้างประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งเป็นการครบรอบ หกสิบ ปี งานช้างสุรินทร์นะคะ และในโอกาสนี้นะคะขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธีนะคะ ท่านสุวพงศ์กิติพัฒน์พิบูลพร้อมทั้งท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสุรินทร์และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ได้ให้เกียรติเลี้ยงอาหารช้างนะคะค่ะ ขออนุญาตเรียนเชิญนะคะ ค่ะ ท่านที่อยู่บริเวณ ใกล้กับอาหารช้างนะคะ จะอยู่ตรงจุดที่อนุสาวรีย์พระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวาง ด้านหน้าเวทีที่อยู่ด้านล่าง หรือว่าจะเป็นจุดรถอาหารช้างความยาว สี่ร้อย เมตรนะคะเรียบกับ สนามวัดจุมพลสุทธาวาสในขณะนี้ท่านสามารถจิบอาหารแล้วก็เลี้ยงช้างป้อนอาหารช้างกันได้เลยค่ะ
Ladies and gentlemen, right now you can feed the elephant together. Please be aware that do not hesitate when you feed the elephant. Hold your hand firmly and then let it go when the elephant reach uh, the food.
ครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับตอนนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์และก็ท่านแขกผู้มีเกียรติก็ได้ เปิดพิธีครับเลี้ยงอาหารช้างอย่างเป็นทางการตอนนี้สำหรับอาหารช้างที่พี่น้องเห็นอยู่ตรงบริเวณหน้าเวทีท่านสามารถที่จะหยิบเลี้ยงอาหารช้างแล้วก็ในพื้นที่บริเวณตรงนี้จะมีช้างจำนวนถึงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบเชือก
ใช่แล้วนะคะ
ครับแล้วก็มีโต๊ะอาหารช้างเป็นโต๊ะจีนนะครับ ประมาณสี่ยาวประมาณสี่ร้อยเมตรจากนี้ไปนะครับตามขบวนรถเมื่อสักครู่นี้แล้วก็ตอนนี้ท่านสามารถที่จะ เลี้ยงอาหารช้างนะครับแล้วก็ข้อควรปฏิบัติที่ทางพิธีกรได้ประชาสัมพันธ์ไปเมื่อสักครู่นี้ขอให้ทุกท่านได้ ปฏิบัติตามด้วยกันและกันนะครับเพื่อความปลอดภัยของทุกๆคนทุกๆท่านใน งานครบรอบ หกสิบ ปีของงานช้างจังหวัดสุรินทร์ปีนี้ครับ
ค่ะก็เป็นช่วงเวลาที่ทุกท่านรอคอยมาถึงแล้วนะคะนั่นก็คือการเลี้ยงอาหารช้างนะคะฝากเรื่องของข้อควรระวังไปยังเหล่านักท่องเที่ยวนะคะขอเชิญท่านอาจารย์ประกายเพชรนะคะค่ะเชิญค่ะ
Ladies and gentlemen, uh, please be aware that you have to be a little bit careful, careful with the elephant. The elephant, some elephant can be very friendly. Some can, some elephant can be very self-centered, and then they want some personal, uh, like private uh, uh, area. So please do not approach the elephant from behind. Do not poke and tease and pull the elephant hairs. And then if you Uh, if you, if you notice that the mahout cannot control the elephant, please avoid those elephants.
先生们、女士们，现在大家可以把啊、呃、大象喜欢吃的东西养给他了，但是呢，不要忘记啊、呃、这个注意安全的。没有大象主人时，请不要靠近大象，请不要挑逗或欺负大象。婴儿、怀孕妇女和老人，请不要上大象。为了安全，请不要给大象特意的东西，让大象危害。上大象时，留在街，就是专门上大象的地方。请不要把尖利的东西，比如是刀、呃雨伞、棍子、笔等等，让大象吃惊。请大家多多的合合作。
えー、スリンケイ知事の開会の挨拶が終わり、えー、ゾウさんの歓迎ビュッフェパーティーが始まりました。えー、皆さん、えー、ゾウさんがたくさんいます。そして、えー、近づいてゾウさんに餌をあげてもいいんですが、できるだけ気をつけて、えー、あげてください。えー、じらしたり、えー、いじめたりしないようにしてください。えー、ゾウさんの後ろの方から近づくのは危険ですので、えー、注意してください。よろしくお願いします。
ค่ะขออนุญาตในการที่จะ เรียนแจ้งแล้วก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับข้อควรปฏิบัติเพื่อป้องกันอันตรายจากช้างนะคะหากว่าท่านจะเข้าใกล้ช้างนะคะให้ดูด้วยนะคะว่ามีควานประจำอยู่หรือไม่แจ้งควานสักนิดหนึ่งก็ได้นะคะว่าท่านจะขออนุญาตถ่ายภาพใกล้ๆกับช้างนะคะไม่หยอกล้อทำการยั่วยุหรือว่ารังแกช้างนะคะการให้อาหารช้างนั้นเวลาเราจะยื่นให้อาหารช้างเราให้เลยนะคะไม่ต้องเอ่อเอ่อหยอกล้อนะคะจะยื่นให้ก็ยื่นให้เลยนะคะเมื่อเขาใช้งวงรับไปแล้วก็ปล่อยให้เขานำไป กินได้เลยนะคะแล้วก็ในส่วนของอาหารช้างถ้าเป็นอาหารแปลกๆนะคะ ที่มีถุงพลาสติกนะคะมี เศษไม้อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ขอความกรุณาอย่านำให้ช้างนะคะเพราะว่าช้างบางทีเขาไม่ทราบนะคะเขาก็เอาเข้าปากเมื่อกินไปเนี่ยก็เป็นอันตรายต่อสุขภาพของช้างได้นะคะให้นำเอาอาหารที่เราเตรียมไว้นะคะมีทั้งมะละกอมีทั้งแตงโม นะคะมีทั้งถั่ว มีทั้ง ข้าวโพดสับปะรดนะคะแล้วก็ มีอ้อยนะคะซึ่ง อาหารช้างนะคะก็เป็นอาหารที่มี คุณสมบัตินะคะทำให้ช้างมีสุขภาพที่ แข็งแรงนะคะเจ้าท้องโตนี่ก็คือแตงโมนะคะเจ้าท้องโตแตงโมเจ้าพันตานะคะคือสับปะรดนะคะ เจ้าหวานเขียวกรอบก็คือแตงกวา นะคะส่วน ข้อล่ำสันนะคะก็คืออ้อยนั่นเองนะคะอ้อย
อ้อยนะครับ อัมเปา
อำเปอนะภาษาเขมรอำเปอนะคะ
เมนูอัมเปา โอนแล้วอัมเปา เมียนเจริญยางบัดเดินจะพวกเบาโปนยืมเมียนเจน้ำวาเมียน
<laughs>
มะเนื้อ
ค่ะ
พันตานี่คือพระเดชมาพวน
อ๋อเหรอ
พระเดชมาพวนพันตาคือมะเนื้อบัด
ค่ะ อันนี้ความสามารถมากเลยนะคะถ้าเป็น
อันนี้แสดง
ช้างบางเชือกนะคะเขาเห็นแบบนี้เขาก็ไม่จับนะคะเขาไม่จับนะคะ
อ่า เขาไม่จับกินครับอาหารแปลกๆที่ช้างไม่เคยกินเพราะฉะนั้นพี่น้องอย่ายื่นอาหารที่แปลกเช่นติดถุงพลาสติกอย่ายื่นโดยเด็ดขาดนะครับ
ใช่ค่ะ นี่ค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้คือเมนูของอาหารช้างนะคะเมนูนะคะก็มีทั้งเจ้าพันตาสับปะรดเขียวท้องโตแตงโมเจ้าเนื้อนวลกล้วยอ๋อลืมเจ้าเนื้อนวลไป เจ้าเนื้อนวลกล้วยข้อล่ำสันอ้อยนะคะเขียวกรอบเย็นแตงกวานั่นเอ
แตงกวาตระเซาะนะฮะตระเซาะ
ง ค่ะ นี่แหละค่ะ
แล้ว ก็
Ladies and gentlemen, uh, if you wish to take the photo of the elephant, uh, please do not turn on the flash. Please, please do not use the flash because the elephant doesn't like the flash and then it's irritate their eyes. And then uh, if you can feed the elephant right now, and then uh, it would be nice if you give the elephant a little tip because, uh, because elephant eat a lot. Per day they eat about two hundred kilogram of uh, food and vegetable. And then the, with the, the weather like this, it's very hot. The elephant love watermelon and then also cucumber.